สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ปู่สุคนจ้าบ่ว่าสิอยู่เมืองไทยเมืองลาวหรือว่าอยู่ต่างแดนเนาะจ้ะวันนี้มาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับสาวผู้หายผู้เก่าผู้เดิมแล้วพี่น้องเอ้ยหน้าตาก็บ่เปลี่ยนดอกพี่น้องเอ้ยบ่มีเงินไปศัลยกรรมพี่น้องจ้ะ อยากสวยแต่บ่มีตังค์เนาะพี่น้องเอ้ยมา นี่มื้อนี้พาพี่น้องมากินคอลลาเจนจ้ะเฮากินแบบสูตรธรรมชาติธรรมชาติดีกว่าพี่น้องจ้ะเนาะบ่มีเงินไปเฮ็ดศัลยกรรมคือเพิ่นพี่น้อง <laughs> ผู้หายก็ยามันเถอะเนาะพี่น้องเนาะนี่มามามาเบิ่งตีนไก่เฮาพี่น้องเอ้ยตีนไก่พุ่น เอาตีนใหญ่ๆยกให้เบิ่งเลยจ้ะพุ่นน่ะเบ้ย ลูกโดดจ้ะพุ่นลูกโดดกินเบิดบ่เบิดก็ตามขอให้ได้ใส่เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็สิมีหมากเขาเอิ้นหมาก อะไรวะ หมาก บีทรูทหัวผักฝรั่งจ้ะที่ก็บ่ฮู้ว่าภาษาไทยเขาเอิ้นอีหยังนะจ้ะแล้วก็สิมีกะหล่ำจ้ะกะหล่ำหั่นฝอยเนาะจ้ะเนาะขาดบ่ได้ก็ต้นหอมเลยจ้ะกินเข้าไปจ้ะปากเหม็นๆก็กินไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่ขอเสนอเมนู ผักส้มกระเทียมจ้ะส้มผักกระเทียมพี่น้องเอ้ย ผักกระเทียมปลาส้มผักกระเทียมปลาจ้ะพี่น้องจ้ะ แซ่บแล้วจ้ะแซ่บแล้วแซ่บแล้วมามามาสวยนำกันพี่น้องเอ้ยจักสิเข้ากันบ่เข้ากันได้อดีเด้อ <laughs> ส้มผักตัวนี้ <laughs> ก็ไปเลยขนมเส้นพี่น้องจ้ะมาขนมเส้นคอลลาเจนพี่น้องเอ้ยขนมเส้นคอลลาเจนจ้ะเท้าไก่ตีนไก่เนาะจ้ะเนาะอู้ถาเป็นไงสิเบิดบ่นี่จ้ะบ่เบิดเก็บไปกินรอบใหม่เนาะพี่น้องเนาะนี่ บ่เบิดเก็บไปกินมื้อแลงพุ่นหลายก็ดอกสมาสิเบิดล่ะพี่น้องเอ้ยมามามาแทะนำกันเด้อบัดนี้เด้อ กินนำกันจ้ะมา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  แซ่บๆสวยๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อู้ ฮ้อนๆเลยจ้ะอายทวดๆเลย อืม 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 กินส้มผักกระเทียมไปนำ จักเข้ากันบ่เข้า อืม แซ่บจ้ะ ต้นหอม บักหลาน้อยมากวนเจ้าหัน <laughs> ย่างมาหาแม่ <laughs> ย่างมาหาแม่จ้ะบักน้อย ผักตัวนี้ มันสิออกแดงๆจ้ะ ถ้าโดนอีหยังสักอย่างนี่เห็นป่ะมันจะเปลี่ยนสีจ้ะ ถ้าย้อมผ้าใส่ตัวนี้ได้ดีได้พี่น้องเนี่ย คอลลาเจนพี่น้อง ไข่ส่วนเกินพี่น้อง ไข่ส่วนเกินออก <laughs> เปื่อยกำลังดีจ้ะ ตีนไก่นี่มาแต่เวียดนามพี่น้องเอ้ย ตีนมึงไง ทรมานกับการกินแต่แซ่บ ใบมะกรูด จัดเข้าไปหอมๆ น้ำยาปลากระป๋องคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย เนื้อมันหาง่ายแล้วก็ถือเนาะพี่น้อง <laughs> หาง่ายแล้วก็ถือจ้ะ แซ่บพร้อม เพราะมีเลี้ยงน้อง <laughs> เล่นคอนเล่นกับน้องอยู่นะจ๊ะ ส้มผัก ส้มผักกับแซ่บๆหอมๆพี่น้องเอ้ย คุย ผมก็บ่ได้หวีจ้ะพี่น้องเอ้ย จับมัดอย่างเดียว Oh, you say hello? <laughs> You are happy boy, aren't you? Hmm? ตอบคอมเมนต์สากกันอย่าว่ากันนะพี่น้อง <laughs> ช่วงนี้ตีเฮ็ดงานจ้ะแต่ไปจัดเต็มให้ทุกคนแน่นอนจ้ะพี่น้องจ้ะเพื่อสิได้ดังเนาะจ้ะโทรศัพท์ก็ห่างมาหลายเครื่องพี่น้อง Yeah. <laughs> Uh-huh. Yeah. เห็นป่ะพี่น้องมันเปลี่ยนสีถ้ามากันนี่ด่วนนี่มาย้อมสีเสือได้เลยออกกันสีชมพูม่วงๆจ้ะ มีลูกหน่อยสิล่ะ ยากยาก <laughs> ให้อยู่เขาหูจ้ะ นี่หยัง ฟังเอา โอ้ยกระเด็น เพิ่มคอลลาเจน หาหมูกินข้าวพี่น้อง ไปไสก็บ่ได้ ยากน้ำลวกกันนี่ละ เลยหาหมูกินข้าว กินหลายๆสิได้ดูอ่อนกว่าเยาว์พะนะเพิ่นว่าคอลลาเจนพะนะ แม่นบ่บุเบิ่งหน้าเบิ่งหนังหนาผู้กินเลยพี่น้องให้กินดูก็ด้วยเบิ่งหนังหนาเลยจ้ะ <laughs> เพิ่มคอลลาเจนหรือลดคอลลาเจน <laughs> บ่ม่วนไปสำหรับพี่น้องไง <laughs> หรือต้องกินกระดูกน้ำกับบ่หันจักเนาะพี่น้องไม่กินกระดูกน้ำติมันก็เห็นเพิ่มคอลลาเจนหลาย <laughs> กินไปน้ำบ่ม่วนไปน้ำพี่น้องเอ้ย เผ็ดสะใจคักเลยพี่น้องเลย ส่วงแต่เช้าเลยจ้ะ ขณะนี้เวลา 9 นาฬิกา เมืองประเทศอังกฤษพี่น้องจ้ะ ฟาดอาหารรสจัดแต่เช้าเลยพี่น้อง หวานเบิ่ง อู้หู นะ <laughs> แซ่บ อ้วย คุณนะพี่น้อง เสื้อกับตัวเก่าเดิมๆที่เคยใส่แล้วพี่น้องเอ้ย ตัวอื่นใส่บ่ได้จ้า บ่ต้องถามเด้อว่าเป็นหยัง <laughs> สงสัยจ่อยจ้าพี่น้องจ้า ใส่ตัวอื่นบ่ได้ ใส่ได้แต่ตัวเก่าๆเดิมๆนี่แหละพี่น้อง สิซื้อกับของแพงแพงจ้า ร้านมือสองทันได้เปิดพี่น้องเอ้ย คันร้านมือสองเปิดนะ เดี๋ยวจัดตัวใหม่ๆงามๆให้พี่น้อง เบิ่งความสวยของเสื้อผ้าบ้านนี้พี่น้องจ้า แต่บังเอิญร้านมือสองมันปิดจ้า <laughs> บ่ซื้อได้มือใหม่ มันบ่งาม ซื้อมือสองดีกว่า ราคาถูกแล้วก็เสื้องามพร้อมจ้า ยี่ห้อแบบงามจ้ะ ใส่แล้วสวยจ้ะ มักเสื้อที่คนอื่นใส่แล้วมันใส่แล้วมันสวยไหมพี่น้อง <laughs> ว่าไป ว่าไปเนาะ <laughs> คำสุดท้ายแล้วพี่น้องจ๋า เดี๋ยวตุ้มไว้กินจ้ะ แล้วหน่อยเดียวจะบ่หลาย แซ่บไปจากคอลลาเจน เพิ่มคอลลาเจนวันละนิดเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามักคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้จ้า สวัสดีงามๆจ้า บ๊ายบาย